ถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ครับ ซื้อลอตเตอรี่ คันถูกจั่งค่อยสิ จั่งค่อยสิรู้ว่าผู้ใดซื้อตัวใด
สองร้อย
เอ้า คือกลับหัวจั่งซี้
กำลังเขียน
ฮะ
กำลังสิปิด
เจ้าเล่นมายากลบ่นี่ฮะ
กำลังสิปิดเพิ่นเพิ่นดึงเพิ่นเห็นแล้วก็เลยบ่กลับขึ้นให้เพิ่นเลย
โอ้ บ่ โอ้
คราวที่แล้ววรการก็อย่างนี้แหละโฉนดผิดเลขผิดอะไรพวกนี้ซื้อหวยถูกเฉยเลย
อืม เออว่ะ ต้องซื้อนี่แหละนี่ ซื้อแบบกลับหัวนี่ <laughs> เบิ่งแม่ค้าครับ
แหกข่าวมือ
คนละแผงใช่ไหมพี่ที่เราแผงนู้นแผง
ก็จะดีใช่ไหม
เนี่ย
เหมาแผงหนูไม่เยอะเท่าแผงนี้นะบอกไว้ก่อน
เอาบัดทีนี้
เมาเบิด
เหมาเลยเหมาเลย
เอาอันนี้ของเจ้าถือไว้ก่อนใช่นี่น่ะเจ็ดหาคือบ่มีอะ
จ้ะ พี่อยู่นะ
มีเลย
เบิ่งกันนะ
พี่โบมาเอาพี่
เก้าสามมีบ่เก้าสาม
แต่ท่านคุณค่ะบัดนี้
เก้าสามมีบ่เก้าสาม
เจ็ดห้าเยอะเลยนั่นน่ะ
นี่ค่ะเนี่ยเก้าสาม
ทั้งนั้นหลายอยู่
มีจักใบ
สองใบค่ะ
เอาเอาสองใบ
จ้า
นี่เนาะเก้าสามพี่น้อง รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
นี่เจ็ดเจ็ดหาก็ศูนย์เจ็ดหา
เบิ่งนำกันเด้อนี่ครับ นี่
เจ็ดเจ็ด
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนี่
เจ็ดห้า
ทำนี่พ่อไปอนุบาล
หรือว่า